ครับ ก็ ผมจะมาประกาศรางวัล สมทบชายยอดเยี่ยมนะครับ ขอพูดสั้นๆนิดนึงนะครับ คือขอพูดถึงพี่นครนิดนึงนะครับว่าขอขอบคุณพี่นครนะครับ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดงานนี้นะครับ แล้วก็ รู้สึกยินดีและภูมิใจที่ได้ร่วมงานกับพี่นครนะครับโอเค งั้นผมขออนุญาตประกาศรางวัล นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมนะครับ โอ้ ผมรู้จักด้วยว่ะ รางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมนะครับ คุณณภัทร ตรีพลาวิเศษกุลจากเธอครับ
เราจะรู้ไหมล่ะว่าชาแมนคืออะไรอ่ะ ก็แค่เล่าให้เราฟังไงแล้วแค่บอกว่ามันคือชาอะไร
ไม่ยาก เรื่องชาแมน
ไม่รู้ ไม่รู้ด้วยไม่รู้เลยเลยอ่ะกับโต๊ะเนี้ยไม่รู้เลยเลย
ชาแมนเป็นคนใช้กัญชา
เรื่อง
หมอเขียน
เอาเหรอ แล้ว
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมครับ
เชิญกล่าวความในใจนิดนึงกับพวกเรานะครับ
ขอบคุณนะครับตื่นเต้นมากเลย <laughs> ไม่นึกว่าจะได้รางวัลนี้ที่นี่นะครับ ขอบคุณอาร์มกับถาครับขอบคุณที่เลือกพี่มาเล่นเป็นคนถ่ายทอดตัวละครตัวนี้นะครับขอบคุณถาที่มั่นคงกับตัวเองนะครับในการทำหนังยาว3 ชั่วโมงโดยเรื่องที่เราไม่ตัดทอนอะไรออกไปเลยขอบคุณถาที่ ยืนยันที่จะพูดเรื่องการเมืองในหนังนะครับในวันที่การพูดเรื่องการเมืองในสื่อมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะครับหนังเรื่องนี้ถ่ายปีหลังปี 2557 ไม่นานนะครับ ขอบคุณชมรมวิจารณ์บันเทิงครับสำหรับรางวัลครับขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ